สุขสำบายดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล นะครับพี่น้อง วันนี้มาเสนอขายรถสิบล้อมิตซูนะครับอืม พี่น้องเข้ามาก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามครับชวนชัยรถไถซิ่ง ชาแนล เด้อ รูปกับประมาณนี้ครับอืมมีรูปมีคลิปให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง ราคา สองแสนห้าหมื่นบาทครับอ่าผู้ใดสนใจกะ มาเมืองเอาเลยเด้อครับ อยู่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ สนใจก็ติดต่อตามเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ สอง สี่ แปด สาม ครับ รถ ขายตามสภาพครับพี่น้องอ่า สวยๆครับสภาพดีๆเลยครับพี่น้องใช้งานได้ปกติ สนใจกะคอมเมนต์สอบถามได้ครับอืม กะฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์นำเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆครับนี่กะเอารถมาให้พี่น้องเบิ่งครับ กะตามสภาพครับถือว่าโอเคครับกับสำหรับราคานี้เนาะสวยครับสวยสวย ผู้ใดคิดว่าสิลงทุนต้นทุนต่ำๆนี่ผมแนะนำเลยครับ สวยและ ประหยัดต้นทุนครับอ่า ผู้ใดพร้อมจบมาเลยครับมาทดลองขับแล้วก็ สนใจซื้อเลยครับพี่น้องสวยๆครับ สภาพดีๆครับ รถจอดอยู่ที่อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ อ่าอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิครับ ตั้งแมปมาโรงงานน้ำตาลมิตรผลภูเขียวก็ได้ครับ
มีช็อปล็อกเบรกครับ ช็อปล็อกเบรก อ่า ช็อปล็อกเบรกนะครับ ใช้ได้ปกติครับ เสียงเครื่อง ตัวจามใช้ได้ปกติ เออ ตัวจามใช้ได้ปกติเสียงเทอร์โบก็ดังปกติครับ ขึ้นดำครับ ขึ้นเลยขึ้นยาวเลยขึ้นยาวเลย ขึ้นยาวเลย เช็คระบบดำครับ เร่งนะ เร่ง อ่า ขึ้นไวปกติครับ ดำครับ เครื่องยนต์ หก ดี ยี่สิบสอง เทอร์โบ สองร้อยยี่สิบห้า แรง เครื่องยนต์หม้อน้ำอินเตอร์ เอาหัวขึ้นหัวลงครับ ระบบยกไฮดรอลิก